ครับและคราวนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างคำถามกันดีกว่านะครับว่านะฮะเมื่อเรากำหนดวัตถุประสงค์แล้วนะครับกำหนดเรื่องของคำถามนะฮะสมมติฐานวิจัยและสมมติฐานทางสถิติแล้วนะครับเราจะใช้สถิติตัวไหนนะครับในการนะทดสอบดีกว่านะครับซึ่งมาดูตัวแรกเลยก็คือนะฮะ เมื่อเรานะฮะมีคำถามที่เราต้องการทดสอบก็คืออยากจะรู้ว่านะฮะมันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะฮะระหว่างนะฮะตัวแปรแต่ละตัวแปรซึ่งเราก็พิจารณาหนึ่งคือดูวัตถุประสงค์คือต้องการดูความแตกต่างและสองคือนะครับ ตัวแปรเรามีมาตรวัดเชิงคุณภาพนั่นคือนะฮะอยู่ในระดับที่เป็นนามบัญญัติหรือเรียงลำดับนะครับดังนั้นแล้วมันก็จะเข้าตรงนี้นะครับนั่นคือเราต้องการดูความแตกต่างนะครับอ่าความแตกต่างเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้สามอย่างแต่ถ้าเกิดว่าความแตกต่างของเรานั้นนะครับต้องการอ่าเป็นตัวแปรที่เป็นเชิงนะฮะไม่ใช่สิเป็นมาตรวัดเนี่ยในระดับนามบัญญัติหรือเรียงลำดับคือเชิงคุณภาพเราจะไม่ต้องใช้สองตัวนี้ครับคือ chi-square และนะฮะหรือ binomial test นั่นคือการทดสอบทวินามนั่นเองนะครับเริ่มต้นอันแรกคือมาดูนะครับ chi-square เนี่ย นะอย่างที่บอกคือหนึ่งต้องใช้ทดสอบความแตกต่างและสองมาตรวัดต้องเป็นเชิงคุณภาพนะฮะจะเป็นนามบัญญัติหรือเรียงลำดับก็ได้นะครับตัวอย่างคืออย่างนี้นะฮะเช่นเราอยากรู้ว่านิสิตเนี่ยมีห้าภาควิชา แล้วนิสิตห้าภาควิชาเนี่ยมีงานอดิเรกแตกต่างกันหรือเปล่าต่างไม่ต่างต่างไม่ต่างภาควิชาของนิสิตห้าภาคมันไม่ได้บอกว่าภาคไหนมากกว่าน้อยกว่าเป็นเชิงคุณภาพแน่นอนงานอดิเรกก็ต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับไม่สามารถบอกมากน้อยได้ดังนั้นนะฮะนามบัญญัติกับนามบัญญัติต้องเป็น chi-square แน่นอนนะครับมาต่อเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกสามเพศอันนี้ระดับนามบัญญัติเลือกซื้อสีโทรศัพท์มือถือแตกต่างกันหรือเปล่าสีแต่ละสีก็เป็นนามบัญญัติดังนั้นแน่นอนว่า chi-square นะครับคราวนี้ระดับความพึงพอใจอันนี้ครูเน้นว่าเขาไม่ได้ประมวลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละหรือค่าเฉลี่ยแต่ว่าอะไรครับเขานับเป็นความถี่คือมากปานกลางหรือน้อยเอามีแค่สามระดับดังนั้นเมื่อแยกเป็นสามระดับอันเนี้ยนะครับอ่ามันคือระดับอะไรครับระดับ เรียงลำดับนั่นเองนะฮะหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งนะครับแล้วอะไรครับคณะที่นิสิตเรียนคณะก็เป็นนามบัญญัติดังนั้นเป็นเชิงคุณภาพทั้งคู่ก็ต้องเป็น chi-square เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับอ่านคำถามปุ๊บเราจะรู้ทันทีเมื่อเราเทียบสองอย่างคือวัตถุประสงค์และอะไรครับเรื่องของมาตรวัดนั่นเอง แต่ถ้าทวินามเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันคือมันก็เหมือนกันคือจะทดสอบความแตกต่างระดับนะฮะนามบัญญัตินะครับเหมือนกันคือเป็นเชิง คุณภาพแต่ว่า ทวินามเนี่ยนะฮะความแตกต่างเพิ่มเติมนะฮะที่เพิ่มขึ้นมาคือข้อมูลมันจะมีค่าได้เพียงสองค่า นั่นคือได้แค่ว่าใช่ไม่ใช่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแค่นั้นนะครับอ่าดังนั้นแล้วมันก็จะง่ายกว่านะโดยมากเนี่ยเราจะใช้การทดสอบว่านะฮะมันใช่ไม่ใช่มันเกินหรือไม่เกินมันน้อยกว่าหรือไม่น้อยกว่าโดยมักจะมีสัดส่วนที่คาดหวังที่เรากำหนดไว้นะครับตั้งแต่แรกอย่างเช่นว่าถ้าคำถามเราเป็นประเภทนี้ครับคือนิสิตที่ไม่แต่งชุดนิสิตมาสอบเนี่ยเกินร้อยละสิบห้าหรือเปล่า เนี่ยมันก็มี ค่าได้แค่สองค่าคือ เกินกับไม่เกินนะครับอ่าหรือนิสิตที่ได้คะแนนต่ำกว่าครึ่งเนี่ยที่จะติด F เนี่ยนะฮะมีเกินร้อยละสิบหรือเปล่าดังนั้นก็ตอบได้ว่าเกินกับไม่เกินนะครับดังนั้นแล้วถ้าเป็นแค่นะฮะสองค่าแค่นี้เองเนาะเราก็จะใช้การทดสอบทวินามแต่ถ้ามันหลายค่าอย่างเช่นห้าภาควิชาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับงานอดิเรกแตกต่างกันหรือไม่นะฮะเพศชายหญิงเพศทางเลือกสีโทรศัพท์โอเคก็ต้องมีมากกว่า สอง สาม สีใช่ไหมระดับความพึงพอใจเกี่ยวข้องคณะที่เรียนหรือเปล่านะฮะก็มีมากกว่าสองแน่นอนดังนั้นข้างบนก็จะเป็นตัว ไคสแควร์ นะครับ ไม่ต่างกันมากนะฮะคราวนี้ที่สำคัญก็คือว่า ไคสแควร์ และการทดสอบที่เป็นทวินามตัวนี้มันเป็นสถิติอนุมานแบบ non parametric คือเราจะไม่สนใจการแจกแจงของประชากรนะฮะเราจะใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่เล็กมากๆได้ใช้มาตรวัดที่เป็นเชิงคุณภาพได้ข้อตกลงเบื้องต้นข้อจำกัดมันจะน้อยแต่ทั้งนี้อำนาจการทดสอบของมันจะต่ำนั่นคือเมื่อแปลผลออกมาแล้วจะบอกได้แค่ว่า ต่างไม่ต่างเกินไม่เกินมากกว่าหรือไม่มากกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะเลือกซื้อสีโทรศัพท์แตกต่างกันหรือไม่แตกต่างแต่ไม่สามารถบอกนะฮะละเอียดถึงขนาดว่าต่างมากต่างน้อย นะฮะเลือกซื้อสีกันต่างมากต่างน้อยมีงานอดิเรกที่แตกต่างกันมากหรือแตกต่างกันน้อยอันนี้ บอกไม่ได้เลยนะครับนี่ก็คือข้อจำกัดหรืออำนาจในการทดสอบของมันที่ต่ำนะของสถิติแบบ non parametric นะครับนั่นก็คือนะการทดสอบทวินามและการทดสอบ ไคสแควร์ ครับ